เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาเข้าห้องน้ำไป ให้นะ โอเคไหม ถ้าโอเคก็ high five กัน มา high five กันแล้ว โอเคไหมเนี่ย เอ้า พรุ่งนี้ไม่เข้าห้องน้ำเหรอ จะต้องให้พ่อเอ่ยจริงๆเหรอว่าคืออะไรอ่ะ บางทีมันก็ติดเหลืองนะเว้ย เออ มันจะไม่ผ่านนะเว้ย เราน่าจะมองตาและประสานตาแล้วก็รู้ถึงใจสื่อถึงกันดิ เอาถ้าเข้าใจแล้ว high five แล้ว high five high five มา เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะชักว่าวให้ มา high five ถ้ารู้เรื่องแล้วอ่ะ เฮ้ย high five high five โอเค นอนเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาเข้าห้องน้ำมา high five ก่อนรู้เรื่องแล้ว
ถอนหายใจ
คือหลาย take ไง หลาย take แล้วไง high five กันแล้ว โอเคไม่เอาก็ได้ หลาย take แล้ว เดี๋ยวพ่อไปตัดเอา